มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ
คุณแม่คะ มันบอกว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้ว เชื่อได้แค่ไหนคะ
ถ้าคุณตาไม่บังคับมันก็เชื่อได้ มันอยู่บ้านนี้มาหลายปี แม่รู้จักนิสัยมันดี
แต่อุรู้ ว่าคุณตาก็ต้องเอามันกลับมาจนได้
ผมคำนวณเวลาดูแล้วนะครับ
ครับ
น่าจะประมาณสัก2 เดือนครึ่งครับ
ก็ดีนะครับ เราจะได้มีเวลาทำ QC ประมาณ 2 อาทิตย์ จัดการเลยนะพี่บุรี
โอเคเลยครับผมจะ ดูแลให้เรียบร้อยเลย
ครับ
นะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ ปริยากมล
อัศนัยทำไมต้องตกใจทุกครั้งที่เจอฉันด้วย
ถ้าคุณชอบมาปรากฏตัวในที่ที่ผมไม่คาดคิดเสมอเลย
อัศนัยจะมีกี่ที่ที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้เจอฉันตอนเราคบกันนะคุณพาจะไปแค่2ที่คือที่บ้านคุณกับที่โรงงานเครื่องเบญจรงค์ของพ่อคุณไม่มีที่ไหนที่คุณจะเซอร์ไพรส์ฉันแล้วล่ะ
นี่ คุณมายังไง
แท็กซี่
แล้วจะกลับยังไง
อุ้ยนี่อัศนัยถามจริงๆเถอะคุณคิดจะไม่ส่งฉันเลยเหรอกลับบ้านเนี่ย
พูดจริงเพราะผมต้องอยู่ทำงานอีกเยอะเลย
ดึกปะ ทำอะไรกันดึก
ก็อ่านเอกสารไงแล้วมันเยอะมากด้วย
เอกสารอะไร
เกี่ยวกับการส่งออก
อุ้ยอัศนัยเดี๋ยวนี้คุณทำ export ด้วยเหรอ
คุณคิดว่าคนไทยจะสั่งขึ้นบัญชีตรงสักเท่าไหร่กันเชียว ผมส่งออกกว่า 70% ลูกค้าทั้งหมดเป็นฝรั่งเขาสั่งเอาไปทำเป็นของชำร่วยเข้าใจ
เราจะเสร็จดึกไหมล่ะ
ไม่รู้ แต่ว่าดึก
ฉันอยากให้คุณพาไปที่ที่เคยพาฉันไป เมื่อคุณทำงานเสร็จแล้ว
ที่ไหน
พายเรือไปในคลองที่มีหิ่งห้อยเยอะๆ
ป่านนี้ หิ่งห้อยไม่มีอีกแล้ว
แต่คลองยังมีใช่ไหม
สวยไหม
สวยมาก น่ารักเนอะ
เยอะเลยวันนี้ ชอบไหม
อัศนัย ปากคุณสวยจริงๆเลยนะ
อะไรกัน ผมเคยได้ยินแต่ผู้ชายเขาต้องชมผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ฉันอดไม่ได้ที่จะชมปากคุณ และฉันก็อดไม่ได้ที่จะจูบปากคุณ ฉันอยากจะรู้ว่าวันนี้คุณจะปากหวานเหมือนวันนั้นหรือเปล่า อัศนัย
ปริยากมล คุณนี่เก่งเหมือนเดิมนะ
เก่งยังไงแค่พูดแค่นี้ฉันเก่งแล้วเหรอ
ใช่ ผมจำได้ในวันนั้นที่คุณพูดว่า
ฉันอดใจไม่ได้ที่จะจูบปากคุณ
<laughs> ใช่ ผมฟังแล้วใจสั่นตัวสั่นไปทั้งตัวเลยนะเพราะไม่คิดว่าคำพูดนี้จะออกมาจากปากผู้หญิง
ทำไมตอนนั้นน่ะคุณคบผู้หญิงอยู่หลายคนนะสิ
ไม่มีคุณเป็นคนแรก
จริงอ่ะ
จริง ก็บอกคุณหมดทุกอย่างแล้วจะถามอีกทำไม
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ก็ต้องมีบ้างดิตามภาษาผู้ชาย
เคยรักใคร เท่ากับที่รักฉันหรือเปล่า
ไม่มี
แล้วตอนนี้ล่ะ
ก็ยังไม่มีโอเค
งั้น เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม ว่ายังไงเรา
ไม่ได้
ทำไม
ตอนนั้นที่คุณทิ้งผม คุณทิ้งด้วยเหตุผลที่งี่เง่ามาก แค่ว่าผมไม่ตามใจคุณ ทั้งในการที่ผมไม่ตามใจคุณ มันเป็นการถนอมคุณเอาไว้ให้คุณบริสุทธิ์ จนกว่าจะถึงวันที่เราสองคนอาจจะ ได้แต่งงานกัน แต่ที่คุณกลับโกรธผมคุณหายไปเลย คุณหายไปจากชีวิตผม คุณรู้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยผมแทบจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยนะผมนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องเลย คิดแล้วนะผมไม่ทุเรศตัวเองจริงเลย
อัศนัย ตอนนั้นฉันก็เป็นเหมือนคุณเหมือนกัน ฉันโกรธคุณมากฉันโกรธคุณที่คุณปฏิเสธฉัน ฉันก็กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ทำไมเราจะกลับมาคบกันไม่ได้ล่ะสนัย
เพราะผมเจ็บ คนเราเจ็บแล้วก็ต้องจำ จริงปะ
100,000เงินตั้ง100,000นะ
เฮ้ย แกจะตะโกนโวยวายไปทำไมฮะเดี๋ยวชาวบ้านก็แตกตื่นกันหมดหรอก
แล้วเงินเป็นแสนฮะจะไปให้ไอ้ป้อมมันหรือไงแกบ้าไปแล้วยายใจ ไอ้ป้อมมันเป็นอะไรกับพวกเราฮะมันเป็นญาติโกโหติกาอะไรกับเรา
ก็มันเป็นเด็กที่เราเห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยไงแม่มันน่ะดีกับฉันแล้วเขาฝากมันไว้กับเรา
ฝากไว้กับแกไม่ได้ฝากกับฉัน ฉันไม่เกี่ยว
ไม่ต้องบอกหรอกรู้แล้วฉันก็ไม่ได้อยากให้แกเกี่ยว
นึกว่าแกมาขอเงินฉันน่ะดิ ไม่ได้ขอใช่ไหม
โอ้ยใครจะไปขอเงินแกล่ะฮะขอทำไมสติฉันยังดีอยู่
นายให้20,000ที่โศกให้มานะยังไม่ได้ใช้เลยสักบาท
แค่นั้นไม่พอหรอกนะปอง
แม่แกคงให้ของแกอีก30,000น่ะ แต่คงไม่พออยู่ดีอ่ะ
หนูไม่เอาเงินของยายของน้าปอง น้าเก็บไปเถอะ
เราจะเอาเงินมาจากไหนอ่ะ เอาเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะขอต่อเขา ให้ไปสัก50,000ก่อน ไปนอนเถอะไปง่วงละ
ฮัลโหล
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 ใครเหรอ
ไม่ทราบ
ดูเบอร์
เบอร์บ้านไม่รู้จัก ไป
ไปไหน
กลับบ้าน
นี่คุณจะกลับบ้านจริงๆเหรอ
ก็จริงสิ
นี่คุณก็กลับแล้วกัน ฉันจะนั่งเล่นอยู่ที่นี่สักครู่
ไม่เอาแน่ปริยากมลอย่ามาใช้ไม้นี่กับผม เพราะว่าผมต้องกลับจริงๆ
ฉันก็จะอยู่ที่นี่จริงๆเหมือนกัน
อยู่เล่นน่ะได้นะอยู่จริงไม่ได้หรอก ที่นี่มีแต่คนงานกับยาม อยู่ไปคุณก็ไม่สนุกหรอก กลับกับผมดีกว่าไป
แล้วไปกับคุณสนุกเหรอ
ปริยากมล คุณไม่ได้มีเวลาแค่คืนนี้คืนเดียวนะ
อัศนัย ฉันไม่มีเพื่อนเลยอะ วันๆฉันไม่รู้จะไปไหนจะทำอะไร ฉันไม่ได้อยู่เมืองไทยมานาน อะไรมันก็แปลกๆไปหมดเลยอะ ฉันว้าเหวมากเลยรู้ไหม อัศนัย คุณจะไม่พูดอะไรเหรอ
หิวไหม เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทานข้าวต้มที่อร่อยที่สุด
หิวสิ ฉันหิวมากด้วยอะแล้ว คุณจะพาไปเมื่อไหร่อะแล้วไปที่ไหนแล้วเขาต้มอะไร
อีกครึ่งชั่วโมง
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง ไป
แน่นะ อร่อยแน่นะ